นอนหลับไม่ดีให้ใช้วิธีนี้นะครับ มีคนถามผมมากเลยว่าผมทำยังไง เพราะว่าผมเคยมีปัญหาแบบนี้ครับ ผมเคยเป็นไวรัสตับอักเสบบีตั้งแต่ตอนเด็กแหละ แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยผมอ้วนขึ้น แล้วการอ้วนขึ้นเนี่ยทำให้เกิดไขมันพอกตับ ผมก็เลยไปรักษาด้วยวิธีหนึ่ง แล้วการรักษาเนี่ยส่งผลทำให้ผมเนี่ยนอนหลับตอนตี 3ทุกวันเลย หลายคนก็สงสัยว่าทำไมตอนนี้ผมสามารถกลับมานอน3ทุ่ม4ทุ่มได้นะผมมีวิธีการ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือการตั้งเวลาการนอนก่อน เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราจะนอน4ทุ่ม แล้วก็ตื่นตี 5ดังนั้นถ้าเรานอน4ทุ่มตื่นตี 5เนี่ยร่างกายเนี่ยจะไม่รู้ว่าเราต้องนอนกี่โมง เพราะในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลอดไฟ ซึ่งหลอดไฟเวลามันเข้ามาในลูกตาแสงมันเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าตลอดเวลาเนี่ยเหมือนเป็นตอนกลางวันตลอด ดังนั้นเราต้องเซตระบบเลยข้อที่1นะเซตระบบเวลาก่อนนะครับ โดยการที่ถ้าถึงเวลาใกล้นอนหลับ ควรจะต้องหรี่แสงไฟลงหรือเปลี่ยนหลอดไฟให้เป็นสีเหลืองสีส้ม เพราะมันมีงานวิจัยว่าจะช่วยทำให้ร่างกายคิดว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เขาจะเริ่มปรับเวลาว่าตอนนี้จะต้องเริ่มง่วงนอนนะ หลั่งสารบางอย่างออกมาเพื่อช่วยเหนี่ยวนำทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นดังนั้นเปลี่ยนไฟแล้วก็ตั้งเวลานะครับ ข้อที่ 2 คือการออกกำลังกายทันทีหลังจากตื่นนอน ผมตั้งระบบแบบนี้คือผมตื่นมาตอนนั้นตอนเช้าคือตอนประมาณตี 5ผมก็ลงไปนะดื่มน้ำเปล่าดื่มกาแฟแค่นั้นเองไม่ได้ทานอาหารอะไรนะครับ แล้วก็ไปเดินออกกำลังกายตอนเช้าเลย เพื่อปลุกร่างกายแล้วตั้งเวลาในสมองนะครับสำคัญคำว่าตั้งเวลาในสมอง ทุกคนพิมพ์คำนี้ตั้งเวลาในสมอง สมองจะใช้เวลาน่าจะประมาณ 1-3 เดือน จะเริ่มจำได้ว่าเวลาที่เราออกกำลังกายตอนเช้าหลังตื่นนอนนั่นคือเวลาตื่นนอน แล้วมันจะบวกไปเลยครับ ประมาณ 12 ชั่วโมง ดังนั้นหมายความว่าหลังจาก ผ่านการออกกำลังกายไป 12 ชั่วโมง โดยประมาณเนี่ยร่างกายจะเริ่มรู้แล้วว่าอีก 12 ชั่วโมงจะเป็นเวลานอนหลับ มันจะช่วยให้เราสามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นดังนั้นการออกกำลังกายจึงสำคัญมาก ข้อที่ 3 คือหยุดเล่นมือถือแล้วเปลี่ยนเป็น อ่านหนังสือแทน เนื่องจากหน้าหนังสือในปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองและเขาเรียกว่าเป็นหนังสือถนอมสายตาทำให้แสงที่สะท้อนเข้าดวงตาเนี่ยน้อยลงทำให้การนอนหลับง่ายขึ้นแล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมคนไทยแปลกมากเนี่ยนะรวมถึงตัวผมด้วย ถ้าหยิบหนังสือขึ้นมาจะนอนหลับได้ง่ายมาก แปลกไหมแปลกนะครับผมยังเป็นเลยนะขนาดผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะหยิบหนังสือขึ้นมาจะหลับง่ายมากดังนั้นหยิบหนังสือขึ้นมานั่งอ่านสักพักหนึ่งเราจะนอนหลับได้ง่ายมากลองเอา3วิธีนี้ไปใช้ส่วนใครก็ตาม ที่พอจะเริ่มออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าข้อต่อไม่ค่อยดีเนี่ยผมแนะนำแบบนี้ให้ซื้อรองเท้าที่พื้นนิ่มๆหน่อยเช่นที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรองเท้ายี่ห้อหนึ่งไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน พื้นจะค่อนข้างเป็นแบบเขาเรียกโฟมเวลาเดินจะรู้สึกว่ามันจะนุ่มเท้า มันจะลดแรงสะเทือนมาที่เข่านะครับ แล้วอีกคำแนะนำหนึ่งก็คือใครก็ตามที่เป็นข้อเสื่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เดินก้าวสั้นๆ ถ้าเดินก้าวยาวๆจะมีแรงกระแทกมาค่อนข้างสูง ส่วนใครก็ตามนะครับที่อยากบำรุงข้อต่อให้อักเสบน้อยลง หรือป้องกันการเสื่อมของข้อต่อแนะนำทานเป็นคอลลาเจนก็ได้ ในปัจจุบันมีงานวิจัยว่าการทานคอลลาเจน 10 กรัมต่อวัน หรือ 1 ซองต่อวันเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวผมเล็บ แต่ถ้าอยากบำรุงข้อต่อกับกระดูกต้องทาน 2 ซองต่อวันหรือ 20 กรัมต่อวันนะครับผมทำตัวคอลลาเจนเป็นแบบนี้นะครับ ตัวคอลลาเจนเนี่ยใน 1 ซองในนี้นะครับ มันจะมี 10 กรัมอยู่แล้ว ดังนั้นใครก็ตามที่ต้องการบำรุงผิวผมเล็บนะครับ แนะนำให้รับประทาน 1 ซองต่อวันก็พอ แต่ถ้าต้องการบำรุงกระดูกข้อต่อให้รับประทาน 2 ซองต่อวันนะครับ ถ้ากลัวเยอะเกินไปแนะนำให้ทานวันเว้นวันก็ได้ ก็คือวันไหนออกกำลังกายวันนั้นก็ทาน เพื่อให้คอลลาเจนเนี่ยไปลดการอักเสบที่ข้อต่อต่างๆนะครับ โดยปกติเนี่ย1กล่องจะมีอยู่ 10 ซอง ถ้าสนใจนะครับสามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วสอบถามทีมงานใน LINE @dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับลองเอา 3 ข้อนี้ไปใช้ แล้วจะรู้เลยว่า 3 ข้อนี้ทำให้ผมคนหนึ่งนะครับที่นอนตี 3เนี่ยย้ายกลับมาสามารถนอน3ทุ่มถึง4ทุ่มได้จนถึงปัจจุบันเลย ดังนั้น 3 ข้อนี้น่าจะเพียงพอที่จะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วยให้สุขภาพนะครับแข็งแรงขึ้นโดยเริ่มต้นจากการนอนหลับ เต็มอิ่มนะครับ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดตามหมอทีมได้ใน YouTube Facebook IG TikTok และ Twitter นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ